สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุโขสุคนครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บวาซีเป็นทั้งนอกและก็ในต่างประเทศนะครับ ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ พี่น้องครับเมื่อนี้พี่น้องอาจสิแปลกหน่อยหนึงครับพี่น้องครับว่าผมคือมาอยู่ในห้างนะครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็มาห้างบางแคครับพี่น้องครับนะครับ เพราะว่า เป็นหยังคือได้มาห้างบางแคครับพี่น้องครับเพราะว่าเขาใส่มาให้ นะครับเขาให้มาส่งของพี่น้องนะครับเขาให้มาส่งของก็เลยได้มานะครับนะครับแล้วที่นี่ ได้มาบางแคผมก็เลย เห็นร้านโทรศัพท์ร้านหนึ่งครับพี่น้องครับนะครับ คือแบบว่าโทรศัพท์งามแฮงอะไรพี่น้องครับ ก็เลยว่า แอบมาเบิงพี่น้องครับลอยมาเบิงโทรศัพท์ครับพี่น้องครับ โทรศัพท์งามแฮงพี่น้องนะครับ คือความฝันเลยครับพี่น้องความฝันคืออยากได้โทรศัพท์ นะครับ คือผมเห็นโทรศัพท์รุ่นนั้นงามไปเลยพี่น้องนะครับ ผมก็เลยได้ย่างเขาไปเบิงนะพี่น้องครับ ได้ย่างเขาไปเบิง นะครับขอเพิ่นเบิงนะครับ ผม เขาก็จะคิดว่าเขามีเงินอะไรพี่น้องนะครับ เขาจะคิดว่าเขามีเงินเขาก็เลยไปจับเบิงเขาก็เลยบอกเอาตัวไหนครับ รุ่นไหน ผมก็เลยบอกว่า ผมขอดูได้ไหมครับ ผมขอดูได้ไหมคือแบบว่า เขามักนะพี่น้องครับมักรุ่นนั้นงามอย่างดีเลยพี่น้องครับนายบอก ร้านโทรศัพท์เลยพี่น้อง โอ้โหนึกออกนะครับ ก็เลยก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกไอ้บอกจะ บอกไอ้เจ้าของร้านโทรศัพท์บอกว่าเดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ก่อนสักสามปีได้ไหมครับ เจ้าของร้านโทรศัพท์บอกว่าทำไมมันนานจังเลย <laughs> ทำไมมันนานจังเลย ก็บอกว่าผมไม่มีตังค์พี่แต่ผมผมก็อยากดูผมอยากได้นะครับผมไม่มีตังค์นะครับผมให้ผมเก็บตังค์ก่อนครับ นะครับ พ่อค้าพ่อค้าก็เลยยิ้มก็เลยหัวนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ร้านละงามรีบพี่น้องครับนะครับ เป็น เป็นความฝันที่อยากได้แบบโทรศัพท์ อย่างก็เขาเรียกเขาเอิ้นรุ่นอะไรอย่างอัลต้าอัลต้าอะไรนะครับพี่น้องครับ งามครับอะไรพี่น้อยนะครับ นะครับก็ได้แต่เบิ้งซื่อๆเราพี่น้อยนะครับ นะครับย่างผ่านก็เลยว่าเห็นมันงามพี่น้องครับ นะครับ เห็นมันงามก็เลยอยากได้นะเนาะ ก็เลยอยากได้โทรศัพท์รุ่นนั้นนะครับนะครับ แต่ก็บ่มีเงินเอาไปหน่อยนะครับกับเบิ้งซื่อๆเราไปหน่อยนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนครับ เก็บตังค์ก่อนสามปีจะมาซื้อเพราะมันแพงแห้งไปหน่อยนะครับ มันแพงเลยเด้พี่น้องครับกับประมาณ สองหมื่นเป็นมาสามหมื่นบ่พี่น้อยนะครับ ประมาณสามหมื่นมาเลย นะครับแพงคักอะไรนะครับ แต่ก็คือความฝันพี่น้องความฝันอยากได้ นะครับ ความฝันอยากได้เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหน้ามาเบิ่งใหม่บอกบอกบัวขานะครับบอกบัวขาว่าเดี๋ยวมื้อหน้ามาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างหน้าเลยพี่น้องนะครับว่างามส่ำใดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเพราะว่าเพราะว่าผมก็ แอบถ่ายมาอยู่เด้พี่น้องครับแอบถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ว่า
นี่ครับพี่น้องครับเห็นบ่พี่น้องครับ เจ็ดหมื่นอีหลี
เป็นหยังก็รุ่น
ครับ
อัลต้าอัลต้านี่นะครับพี่น้องงามอีหลีพี่น้องครับผมแอบถ่ายมาให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนะครับ
ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
นะครับ
ซื้อสามหมื่นห้าพุ่นเด้พี่น้องครับนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องครับร้านเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่แรงอีหลีพี่น้องครับ ร้านโทรศัพท์อยู่ในห้างนี่ใหญ่อีหลีหลอเดะพี่น้อง นะครับ สวยงามแรงพี่น้องนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็เป็นคือแบบว่าความฝันพี่น้องครับความฝันเด็กน้อยบ้านนอกอะไรพี่น้องอยากได้นะครับโทรศัพท์รุ่นนี้อัลต้านะครับ นะครับแต่ก็บอกแม่ค้าเพิ่นครับพี่น้องครับบอกว่า ขอเก็บเงินก่อนเด้อสามปีนะครับสิมาซื้อเพิ่นน่ะเพิ่นก็เลยหัวขวัญแม่ค้าหัวขวัญบอกว่า <laughs> ก็เลยบอกว่าเฮ็ดจั่งใดครับผมผมบ่มีเงินครับผมก็เลย ผมก็อยากเบิ่งนะครับอยากเบิ่งคือความฝันอยากได้ล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับแต่ก็บ่มีเงินนะครับก็เลยได้แต่แวะเข้ามาเบิ่งซื่อๆนะครับก็เลยว่าขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ให้เข้ามาเบิ่งครับพี่น้องครับเพิ่นก็คือสิคิดว่าเรามีเงินนั่นแหละพี่น้องครับนะครับเพิ่นก็เลยย่างเข้ามา สองสาม คนบ่ได้แม่ค้านะครับ กลับบ้านนะครับพี่น้องครับก็ลอยไปแอบเบิ่งโทรศัพท์พี่น้องนะครับโทรศัพท์งามแม่งอีหลีพี่น้องครับแต่ว่ามันแพงครับ ก็บ่มีเงินซื้อดอกพี่น้องก็เบิ่งอยากได้ครับพี่น้องครับก็เป็นความฝันนะครับพี่น้องครับ เป็นความฝันที่อยากได้โทรศัพท์ รุ่นอิหยังก็เอิ้นรุ่นอัลต้านะพี่น้องครับ ออกมาจากลิฟต์แล้วครับพี่น้องครับนะ ก็ ไปเบิ่งโทรศัพท์นี่แหละครับพี่น้องครับ ลอยไปเบิ่งโทรศัพท์พี่น้องงามแฮงเลยเลยพี่น้องครับนะครับงามแต่ว่ามันแพงนะครับแพงแฮงอันนี้เนาะแต่ก็ แต่ก็บ่มีเงินซื้อดอกพี่น้องนะครับบ่มีเงินซื้อดอกแต่ว่าก็ อยากเบิ่งคือความฝันคืออยากได้นะพี่น้องนะครับ ก็บอกว่า บอกไอ้บอกแม่ค้านั่นแหละครับพี่น้องครับ บอกไอ้เจ้าของโทรศัพท์นั่นแหละ เพิ่นขายโทรศัพท์อยู่บอกว่า เดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อนพี่นะครับผมเก็บตังค์ก่อนสามปีผมจะมาซื้อว่าซั่น นะครับ บอกว่าผมผมเก็บตังค์ก่อนสามปีเดี๋ยวผมจะมาซื้อ ไอ้เพิ่นก็บอกว่าทำไมมันนานจังน้อง ก็เลยบอกว่าผมไม่มีตังค์พี่แต่ผมอยากได้ผมผมขอดูได้ไหมผมก็เลยบอกสินะครับพี่น้องผมขอดูได้ไหมเขาบอกว่าได้ได้ เขาก็ให้ผมเบิ่งครับพี่น้องครับ นะ คือแบบว่าโอ้แบบว่ามันแพงอีหลีพี่น้องมันแพงแต่งามอีหลีเลยพี่น้องครับ แพงงามอีหลีหรอเด้นะครับ งามคักงามแน่พี่น้องนะรุ่นนี้ยังเขาเอิ้นรุ่นเอาต่อเอาตาเอาตานะพี่น้องครับ นะครับงามคักงามแน่งามอีหลีเด้อพี่น้องครับ
กะมื้อนี้ก็แบบว่าแบบว่าบ่ได้บ่ได้นี่เนาะบ่ได้มาเที่ยวห้างบ่ได้มาหยังเนาะพี่น้องนะครับเพราะว่า มาเฮ็ดงานนั่นแหละพี่น้องครับทุกครั้งที่เห็น ถ่ายคลิปในห้างในหยังบ่แม่นว่าบ่แม่นว่ามาเที่ยวเด้พี่น้องครับ บ่บ่ได้มาเที่ยวเด้อคือมาทำงานนี่แหละพี่น้องนะครับบางเทื่อก็มาจัดของมาเขาให้มาส่งของจังซี่นะครับพี่น้องให้มาส่งของแล้วก็เฮาก็เลยมีโอกาส มีโอกาสได้แวะนะครับได้แวะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นะพี่น้องครับนะครับได้เบิ่งโทรศัพท์แน่บางทีก็ลอยไปเบิ่งโทรศัพท์พี่น้องนะครับเห็นโทรศัพท์มันงามก็ได้ว่าขอเพิ่นถ่ายคลิปเบิ่ง นะครับว่าเผื่อว่าเฮา เก็บไว้นะครับเผื่อหน้าเทื่อหน้าเฮามีเงินมีหยังเฮาก็สิ อยากได้อยากซื้อเอาหั่นนะพี่น้องนะครับแต่ก็งามเลยพี่น้องนะครับคือความฝันเป็นความฝันเลยพี่น้องครับความฝันที่อยากได้โทรศัพท์ รุ่นนี่นะพี่น้องครับที่เขาบอกว่าเอาตานะพี่น้องครับเห็นเขาบอกว่าเอาตามันใส่ดีพี่น้องนะครับแต่โทรศัพท์ของผมรุ่นนี้ก็ มันแตกมันอะไรพี่น้องนะครับมันแตกมันอันนั้นหมดแล้ว นะครับมันแตกมันอันนี้หมดแล้วมัน พยายามมันเครื่องมันดับเครื่องมันตายนะพี่น้องเพราะว่าเครื่องมันความจำมันก็ เต็มแล้วพี่น้องนะครับนะครับ นะครับก็เลยว่าอยากได้รุ่นอันนั้นคือแบบว่ามันถ่ายดีนะพี่น้องครับกล้องมันชัดเจนแบบโอ้คักเลยงามเลยพี่น้องนะครับเป็นความฝันเลยพี่น้องนะครับความฝันที่อยากได้แบบ รุ่นนั้นได้ลีหล่อเลยพี่น้องครับนะครับ นะครับก็ มีโอกาสนะครับถ้าเดี๋ยวสิเก็บเงินครับพี่น้องครับสิพยายามพยายามเก็บเงิน นะครับกะว่าสองปีสามปีก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับมันตั้งมันตั้งสามหมื่นกว่ามันได้พี่น้องนะครับ นะครับแต่กับความฝันพี่น้องนะครับนะครับ แต่ความฝันนะครับพี่น้องครับกะอดเอาพี่น้องครับนะครับแต่ ถ้ามีเงินมีคำกะผมก็สิซื้อพี่น้องนะผมสิซื้อรุ่นนั้นนะครับกะเก็บเงินก่อนพี่น้องนะครับนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับกลับเมื่อบ้านนะครับพี่น้องครับนะส่งของพึ่งแล้วครับพี่น้องครับนะครับอยากขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพี่น้องครับที่เขามาเบิ่งเขามาให้กำลังใจนะครับนะครับ ที่เขามากดคอมเมนต์ให้กำลังกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนนะครับที่เขามาเบิ่งแล้วก็ เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับไปนะครับกลับบ้านครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ